แม้ว่าตารางทำเงินของหนังไทยในปีนี้จะไม่ได้คึกคักตูมตามเท่ากับปีที่แล้ว แต่ในแง่ของความหลากหลาย รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่ถูกพูดผ่านหนังแต่ละเรื่อง ก็นับเป็นอีกปีนะครับที่หนังไทยเนี่ยน่าสนใจอยู่ไม่น้อย โดยภาพยนตร์ไทยทั้ง สิบ เรื่องในลิสต์นี้ไม่ได้เป็นหนังที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่เป็นเพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับบางเรื่องเป็นการท้าทายความเชื่อ บางเรื่องก็เลือกจะเปิดโปงบาดแผลของสังคม ในขณะที่บางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการมอบความสุขและความบันเทิงให้กับผู้ชม และนี่คือ สิบ อันดับภาพยนตร์ไทยประจำปีนี้สำหรับผมครับ อันดับที่ สิบ มือปืน แม้จะไม่ได้เป็นผลงานที่ดีที่สุดของผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคุณพุทธิพงษ์นาคทอง แต่มือปืนก็มีดีมากพอจะติด สิบ อันดับภาพยนตร์ไทยประจำปีนี้อย่างไร้ข้อกังขานะครับ เช่นเดียวกับผลงานเรื่องอื่นของคุณพุทธิพงษ์นาคทอง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของมือปืน คือการพาผู้ชมเดินทางไปสำรวจโลกที่ไม่รู้จัก ผ่านสายตาของผู้ที่อยู่ในโลกใบนั้นจริงๆ นั่นจึงทำให้ผู้ชมได้เห็นถึงโครงสร้างของซุ้มมือปืน วิธีการรับงานไปจนถึงวันที่พวกเขาต้องลงมือครับ แม้ว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบครอบครัวจำลอง และมิตรภาพระหว่างกลุ่มมือปืนเนี่ยจะถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับการแสดงที่ดีจากนักแสดงทุกคน แต่จุดที่ทำให้มือปืนไม่ได้จบในอันดับที่สูงกว่านี้ก็คือ การถ่ายทอดความสัมพันธ์ในฐานะคนรักของคู่พระนาง ที่นับเป็นหัวใจสำคัญของเรื่อง แต่กลับไม่สามารถทำให้ผู้ชม เชื่อในความรักของพวกเขาได้มากพอครับ อันดับที่ เก้า แม่ซื้อภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างบรรยากาศได้อย่างน่าสะพรึงกลัว ทั้งการเนรมิตสถานที่อันวังเวง การใช้จัมป์สแกร์เป็นอาวุธ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ การออกแบบเสียงอันยอดเยี่ยม ไปจนถึงการผสมผสานความสยองขวัญแบบ folk horror ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมและความเชื่อพื้นบ้านของไทย ผ่านการออกแบบตัวละครผีแม่ซื้อออกมาได้อย่างน่าสยดสยองครับขณะที่ในเชิงเนื้อหา โรงเรียนประจำของเรื่องเนี่ย มันก็สามารถใช้เป็นภาพจำลองของรัฐอำนาจนิยมได้อย่างแนบเนียน ทั้งการกักขังและลงโทษคนที่เห็นต่าง การใช้อำนาจโดยมิชอบ วงจรของความรุนแรง การสืบทอดอำนาจ และการสร้างหุ่นเชิดเพื่อจะปกป้องผู้ที่มีอำนาจครับ จึงทำให้แม่ซื้อเป็นผลงานสยองขวัญที่มีเนื้อหาให้ชวนขบคิดตีความ มากกว่าความบันเทิงบนชั้นเปลือกนอกของมันครับ แต่ถึงกระนั้นแม่ซื้อก็ยังมีจุดบกพร่องที่น่าพูดถึงอยู่ไม่น้อย ทั้งการเล่าเรื่องที่ติดหล่มอยู่กับชุดเหตุการณ์เดิมๆ รวมถึงกลุ่มตัวละครที่ถูกออกแบบให้เป็นคนไร้สติและวิจารณญาณ จึงทำให้พวกเขาพร้อมจะพาตัวเองเข้าสู่ความอันตรายโดยไม่จำเป็นอยู่บ่อยครั้ง และแผลของตัวหนังมันก็ได้เปิดเผยตัวเองอย่างชัดเจนมากขึ้นในช่วงองค์สุดท้าย กับการพลิกโทนเข้าสู่หนังล้างแค้นเต็มรูปแบบแต่ความสับสนอลหม่านของทั้งสถานการณ์และตัวละคร ทำให้กราฟทางอารมณ์ของเรื่องนั้น มันไม่สามารถไปแตะจุดที่ควรจะเป็นได้ครับ อันดับที่ แปด เสือ ภาพยนตร์ spin-off และก็ prequel เรื่องแรกที่เปลี่ยนให้ขุนพันธ์กลายเป็น Cinematic Universe อย่างเป็นทางการครับ โดยเป็นการพลิกมุมมองทางการเล่าเรื่องจากฝั่งของตำรวจ มาเป็นการเล่าเรื่องจากฝั่งของโจรดูบ้าง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอย่างปฏิเสธไม่ได้ก็คือ การออกแบบตัวละครที่ทั้งฉูดฉาด และมีเคมีเข้ากันทั้งในแง่ของบุคลิก ลักษณะนิสัย ไปจนถึงวิชาอาคมในการต่อสู้ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ความไม่เข้ากันของพวกเขานั่นแหละครับ ที่มันเป็นเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ ชัดเจนมากนะครับว่าตัวหนังเนี่ยเลือกจะเดินในแนวทางเดียวกับภาพยนตร์เรื่องขุนพันสามนั่นคือการเป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซีเต็มรูปแบบ โดยละวางตรรกะและเหตุผลลงในทุกฉากแอคชั่น พร้อมอัดความมันลงมาในทุกรูปแบบ ตั้งแต่การต่อสู้แบบประชิดตัว ไปจนถึงศึกการซัดอาคมระดับกองทัพ แม้ว่างานด้านเทคนิคพิเศษบางส่วน มันจะลดทอนความน่าเชื่อถือของตัวหนังลงไปบ้าง แต่เสือมันยังคงเป็นภาพยนตร์ประเภท action pack ที่ถูกออกแบบมาเพื่อโรงภาพยนตร์อย่างแท้จริงครับ นอกจากความบันเทิงชั้นนอกแล้ว ตัวหนังยังได้ฉายภาพของเกมการเมืองอันแสนสกปรก ทั้งการฉ้อฉลเพื่อขึ้นสู่อำนาจ การหักหลังกันเพื่อเอาตัวรอด ไปจนถึงการใช้วิธีการอันดำมืด เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ แต่ด้วยจำนวนเส้นเรื่องที่เยอะจนไม่กลมกล่อม รวมไปถึงการออกแบบวายร้ายที่ขาดแรงจูงใจ ทำให้ในเชิงของประเด็นที่แฝงเอาไว้นั้น มันไม่สามารถเข้าถึงผู้ชมได้มากนัก และไม่ได้ทำให้เสือเนี่ยจบในอันดับที่สูงกว่าที่เป็นอยู่ครับ อันดับที่ เจ็ด ท่าแร่ ผมมักจะหลงไหลในภาพยนตร์ที่พาผมไปรู้จักกับวัฒนธรรมที่แปลกใหม่อยู่เสมอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมันเป็นวัฒนธรรมของไทยเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว แต่กลับเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยมองเห็นมันมาก่อน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องท่าแร่สามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จครับ ตัวหนังเนี่ยได้พาผู้ชมไปคลุกคลีอยู่กับชุมชนที่น่าสนใจในจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นชุมชนที่มีทั้งบาทหลวงของศาสนาคริสต์และความเชื่อพื้นถิ่นของอีสานอย่างหมอเหยา โดยทั้งสองศาสตร์นั้นต้องมาจับมือกัน เพื่อช่วยกันปราบผีร้ายที่คุกคามชาวบ้านในพื้นที่ นอกจากความเป็นพหุวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์สำคัญแล้ว ท่าแร่ยังทำการหยิบเอาขนบของหนังไล่ผีฝั่งตะวันตกมาเขย่าใหม่ โดยการแต่งเติมความดุของผีไทยเข้าไปในเรื่องราว พิธีกรรมที่เคยมีเพียงแค่การสวดมนต์เพื่อจะปะทะกับอิทธิฤทธิ์ของปีศาจ มันได้ถูกปรุงเข้ากับความเอะอะมาเทิง อันเป็นลายเซ็นอันเฉพาะตัวของผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคุณทวีวัฒน์วันทา ทำให้ตัวหนังเนี่ยสามารถดูได้อย่างสนุกเพลิดเพลิน และหลุดออกจากกรอบภาพจำเดิมๆที่ผู้ชมเคยเห็นมาก่อนน่าเสียดายที่เรื่องราวทั้งหมดยังคงมีช่องโหว่ โดยเฉพาะการเลือกจะเดินไปในทางที่แฟนตาซีมากขึ้นในช่วงท้าย แต่ด้วยคุณภาพของงาน ซี จี มันยังไม่สามารถไล่ตามวิสัยทัศน์ของตัวเองได้ทัน สถานการณ์ทั้งหมดจึงถูกลดระดับจากความน่าสนใจ กลายเป็นการเดินกลับเข้าสู่ขนบเดิมๆ จนมันขาดหมัดน็อกที่จะทำให้ผู้ชมนั้น ติดตราตรึงใจกับภาพรวมของเรื่องครับ อันดับที่ หก Timeless Reactions เรื่องในข้อแม้ของเวลา ภาพยนตร์ที่รวมเอาหนังสั้น สาม เรื่องเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีจุดร่วมคือเรื่องของเวลาและความสัมพันธ์เป็นหลักครับ แต่ละตอนของตัวหนังจะมีรสชาติและแนวทางในการเล่าเรื่องแตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับความยากง่ายในการเข้าถึง ทั้งในแง่ของความเข้าใจในขั้นพื้นฐาน ไปจนถึงเนื้อหาใจความที่ตัวหนังเก็บงำเอาไว้นะครับ โดยตอนที่ผมชอบมากที่สุดนั้นมีชื่อว่า กรุณางดใช้เสียง ซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นที่ทรงพลังในทุกแง่มุม ทั้งการแสดงอันยอดเยี่ยมของคุณเอมภูมิพัฒน์ บรรยากาศโดยรวมของเรื่อง การไต่ระดับทางอารมณ์ได้อย่างแม่นยำ และแก่นสารที่ตัวหนังต้องการจะส่งผ่าน อันได้แก่การพยายามส่งเสียงที่ไม่มีใครรับฟัง จนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม และความเงียบที่เกิดขึ้นในวันที่สายเกินไป ในภาพรวมแล้ว Timeless Reactions เรื่องในข้อแม้ของเวลา มีความเป็นหนังทดลองอยู่พอสมควรนะครับ กล่าวคือภาพยนตร์สั้นแต่ละเรื่องนั้น มันอาจจะไม่ได้ย่อยง่ายหากมองจากขนบการเล่าเรื่องที่เราคุ้นเคย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ในความซับซ้อนเหล่านั้น มันเป็นชิ้นงานที่เปิดพื้นที่ให้กับงานศิลปะ ได้จัดแสดงพร้อมกันถึง สาม แขนง ทั้งศิลปะภาพยนตร์ การแสดง และงานดนตรีครับ ซึ่งทั้ง สาม สิ่งนั้นก็สามารถสอดประสาน และโชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างทัดเทียมกันครับ อันดับที่ ห้า ฮาลาบาลา ป่าจิตหลุด อันดับแรกต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ฮาลาบาลา ป่าจิตหลุดเวอร์ชันที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ มันเป็นเวอร์ชันที่ฉายในโรงภาพยนตร์เป็นฉบับแรก ไม่ใช่เวอร์ชันตัดต่อใหม่ที่ฉายตามมาในรอบที่สอง รวมถึงเป็นฉบับที่ฉายในสตรีมมิ่งอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งถูกตัดต่อใหม่เนื่องจากมีกระแสออกมาครับว่า หนังฉบับแรกนั้นดูสับสนและจับต้นชนปลายไม่ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ความสับสนที่เกิดขึ้นในช่วงองก์ที่สาม มันคือส่วนที่ทำให้ผมชอบหนังมากที่สุดเลยครับ โดยตัวหนังมีส่วนผสมที่ดูไม่เข้ากันอยู่มากมาย ทั้งความระทึกขวัญเชิงจิตวิทยา ความสยองขวัญแบบ J-Horror ความน่าสะพรึงกลัวของป่า และความรุนแรงของลัทธิประหลาด อาถรรพ์ทุกอย่างเนี่ยถาโถมเข้าใส่ตัวละครนำอย่างรุนแรง เพื่อจะผลักให้เขาเผชิญหน้ากับปีศาจภายในใจของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ความสยองขวัญในภาพรวมนั้น มันเกิดขึ้นด้วยภาวะกึ่งจริงกึ่งฝัน พร้อมชวนให้ผู้ชมขบคิด และก็ต่อจิ๊กซอว์ในหัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องยอมรับว่า ฮาลาบาลาป่าจิตหลุด ยังมีจุดบอดอยู่ที่การกระจายบท โดยเฉพาะเมื่อมองไปยังตัวละครอย่างตับตาไฟ หัวหน้าอาชญากรที่เปิดตัวได้อย่างน่าเกรงขาม แต่กลับถูกหลงลืมมองข้าม จนกลายเป็นวายร้ายที่ไร้บทบาทในท้ายที่สุด เช่นเดียวกับการใช้ป่าฮาลาบาลาอย่างไม่คุ้มค่า และไม่ได้สร้างสถานการณ์เร้าใจใดๆให้กับป่าแห่งนี้มากนัก แต่ถึงกระนั้น ด้วยฉากไคลแม็กซ์ที่ทั้งเข้มข้นและก็สุดโต่ง ทำให้ผมตัดฮาลาบาลาป่าจิตหลุด ออกจากลิสต์ประจำปีของผมไม่ได้จริงๆครับ อันดับที่สี่ The Stone พระแท้ คนเก๊ ผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่สามารถพาผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยศรัทธาและความอันตรายได้อย่างสนุกสนานก็คือ The Stone พระแท้คนเก๊นั่นเองครับกลเม็ดเด็ดของเรื่องก็คือการสอดส่องวงการพระเครื่องผ่านสายตาของตัวละครซึ่งเป็นคนนอกวงการโดยสิ้นเชิงก่อนที่ตัวละครจะค่อยๆเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเขาได้ค้นพบความจริงอันดำมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้วัตถุมงคลในครอบครองของตัวเองอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวหนังก็คือสไตล์การเล่าเรื่องอันแสนฉูดฉาดซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันชวนให้คิดถึงภาพยนตร์อาชญากรรมของกายริชชี่หรือกระทั่งเควินตินทารันติโนครับแต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าผมกำลังลดทอนคุณค่าหรือความบันเทิงที่ตัวหนังมอบให้แต่อย่างใดเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันเต็มไปด้วยตัวละครที่มีคาแรคเตอร์ฉูดฉาดแล้วก็พร้อมจะปล่อยมุกตลกหน้าตายกันได้อยู่ตลอดเวลาจังหวะของเรื่องนั้นถูกขับเคลื่อนด้วยสถานการณ์อันเข้มข้นไปจนถึงการตัดต่อที่รวดเร็วฉับไวและการเลือกดนตรีประกอบได้อย่างมีรสนิยมครับปัญหาอย่างเดียวของผมก็คือช่วงองก์สุดท้ายซึ่งเป็นจุดที่ตัวหนังเลือกจะยัดประเด็นครอบครัวเข้ามาอย่างผิดจังหวะไปสักหน่อยแต่ในภาพรวมแล้ว The Stone พระแท้คนเก๊นับเป็นภาพยนตร์ไทยที่ดุเดือดจัดจ้านมีเอกลักษณ์และตอบโจทย์ด้านความบันเทิงได้แบบไม่มีตกหล่นนะครับพร้อมกันนั้นยังสามารถตั้งคำถามต่อความย้อนแย้งของพระเครื่องได้อย่างน่าคิดตามครับอันดับที่สามลักกันวันตายภาพยนตร์เรื่องลักกันวันตายเป็นผลงานที่ทำให้ผมซื้อได้ตั้งแต่ไอเดียตั้งต้นของมันแล้วครับเนื่องจากการยักยอกบัญชีของคนตายนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวของเราทุกคนแต่กลับไม่เคยมีใครตั้งข้อสังเกตหรือหยิบมันมาสร้างเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลยมันจึงเป็นเรื่องราวที่น่าสำรวจและก็พร้อมจะทำให้ผู้ชมติดตามได้อย่างใกล้ชิดภาพรวมของลักกันวันตายคือการเป็นหนังแนวฟิล์มนัวซึ่งอุดมไปด้วยกลุ่มตัวละครที่ไม่ขาวสะอาดเต็มไปด้วยความโลภและพร้อมจะก้าวข้ามเส้นแบ่งทางศีลธรรมของตัวเองได้อยู่ตลอดเวลาก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะนำพาตัวละครเข้าสู่โลกของเหล่าอาชญากรใต้ดินซึ่งก็ยิ่งเป็นการเพิ่มเดิมพันของตัวละครให้พุ่งสูงขึ้นเช่นเดียวกับการผูกสถานการณ์ทั้งหมดให้เขม็งเกลียวมากขึ้นกว่าเดิมครับก่อนที่ทุกอย่างจะนำพามาสู่ฉากไคลแม็กซ์ที่แม้ว่าจะเป็นส่วนผสมระหว่างฉากแอคชั่นที่ดีกับความลักลั่นทางการตัดสินใจบางประการของตัวละครแต่ในภาพรวมก็ต้องยอมรับครับว่าลักกันวันตายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมประทับใจของปีนี้โดยเฉพาะกับไอเดียตั้งต้นจากการตั้งคำถามเล็กๆก่อนจะพาทุกอย่างให้ทะยานสู่สถานการณ์อันตึงเครียดบีบรัดผู้ชมจนหายใจไม่ออกและก็พาเรื่องราวไปสู่จุดที่หันหลังกลับไม่ได้ครับอันดับที่สองผีใช้ได้ค่ะภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะเป็นผลงานที่มีทั้งอัตลักษณ์และความเป็นสากลแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นภาพสะท้อนถึงสังคมไทยได้อย่างตรงไปตรงมาครับโดยแม้จะมีฉากหลังเป็นประเทศไทยแต่ในเชิงของรายละเอียดนั้นมันกลับเต็มไปด้วยความแฟนตาซีเหนือจริงมากมายชัดเจนที่สุดก็คือการที่มนุษย์ทุกคนคุ้นชินกับการอยู่ร่วมกับผี ไปจนถึงการที่มนุษย์สามารถร่วมรักกับเครื่องดูดฝุ่นได้อย่างไม่ขัดเขิน อันนำมาซึ่งอารมณ์ขันอันแสนเฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนครับ จากแนวคิดและการสร้างโลกที่แตกต่าง ตัวหนังเนี่ยสามารถพาไอเดียของตัวเอง ให้ทะยานออกไปไกลเกินกว่าภูมิทัศน์ที่ผู้ชมนั้นจะสามารถจินตนาการถึง โดยเฉพาะการพลิกโทนเรื่องในช่วงครึ่งหลัง และการถ่ายทอดประเด็นเชิงการเมืองอย่างเข้มข้น ตั้งแต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงการสำรวจประวัติศาสตร์อันแสนชอกช้ำของประเทศไทย ทั้งการทำรัฐประหาร การปกครองของรัฐเผด็จการ การลุกฮือขึ้นประท้วงของประชาชน การสลายการชุมนุมอย่างรุนแรง และการถูกอุ้มหายของผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมืองครับ ทุกอย่างถูกผูกโยงเข้ากับแนวคิดที่ตัวหนังมีต่อสถานะของผี ซึ่งสะท้อนถึงอดีตอันโหดร้าย ที่ผู้มีอำนาจนั้นพยายามจะฝังกลบหรือว่าลบลืม โดยหนทางเดียวที่ความอยุติธรรมเหล่านั้นจะได้รับการชำระล้าง คือการที่คนรุ่นหลังยังคงจดจำความอยุติธรรมเหล่านั้นเอาไว้ได้อย่างไม่เสื่อมคลายครับ ความบันเทิงและการล้างแค้นสุดแตกแตนในช่วงองค์สุดท้าย มันนับเป็นการขมวดทุกองค์ประกอบได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ สุดท้ายนี้แม้มันจะปะหน้าด้วยความเป็นหนังอาร์ตที่มันอาจจะไม่ได้เป็นรสชาติที่ผู้ชมคุ้นลิ้นนะครับ แต่ผมยืนยันเลยครับว่ามันเป็นรสชาติที่ควรค่าแก่การลิ้มลองมากๆ เพราะว่าในความจริงแล้วผีใช้ได้ค่ะ มันไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่ดูยากจนเกินไปนัก ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเข้าใจเนื้อหาขั้นพื้นฐานของเรื่องได้อย่างครบถ้วน แต่สำหรับเนื้อหาระหว่างบรรทัดของตัวหนัง มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านจะตีความครับ และอันดับที่หนึ่งก็คือ Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา ภาพยนตร์ Coming of Age ที่ละเมียดละไมที่สุดแห่งปีของ จี ดี เอช ซึ่งสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงตัวตนและความเป็นส่วนตัวของผู้สร้าง โดยเฉพาะการถ่ายทอดวิถีชีวิต และการเติบโตของตัวละครเพศหญิงในแฟลตตำรวจ ซึ่งเปรียบเสมือนโลกอีกใบที่ผู้คนภายนอกแทบไม่เคยรู้จักครับ แฟลตตำรวจในภาพยนตร์นั้นไม่ได้เป็นเพียงสถานที่รองรับเหตุการณ์ต่างๆเท่านั้น หากแต่มันยังถูกใช้แทนโครงสร้างทางสังคม ในฐานะที่มันบรรจุผู้คนเอาไว้หลากหลายชนชั้น ทั้งในเชิงของเศรษฐกิจและอำนาจ นั่นจึงทำให้ผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้เห็นชีวิตของคนชายขอบ ซึ่งถูกกดทับจากโครงสร้างทางอำนาจและความเหลื่อมล้ำ จนสถานที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนสถานะจากบ้านพัก ให้กลายเป็นคุกที่จองจำผู้คน ให้อยู่ห่างไกลจากอิสรภาพ โอกาส และความฝันอันสูงสุดในชีวิต ในขณะเดียวกัน ตัวหนังก็ทำการสำรวจความสับสนในความสัมพันธ์ของตัวละครควบคู่ไปด้วย ภาพยนตร์สามารถใช้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากกิจวัตรประจำวันของตัวละคร เพื่อบ่งบอกถึงอารมณ์ที่สั่นไหว ความสับสน ความกลัว ไปจนถึงการเติบโตของตัวละคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทุกอย่างถูกสั่นคลอนจากตัวละครอย่างอาตอง ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปอย่างสิ้นเชิงทันทีที่เขาปรากฏตัวครับ แม้ว่าตัวหนังจะไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับผู้ชมในตอนจบ แต่ความคลุมเครือเหล่านั้นกลับทำให้ผมยิ่งรักภาพยนตร์เรื่องนี้มากขึ้น เพราะมันแสดงออกอย่างชัดเจน ต่อการยึดมั่นในจุดยืนของการเล่าเรื่อง ที่มองทุกอย่างผ่านสายตาของเด็กวัยรุ่นที่ไร้เดียงสา และก็อ่อนต่อโลกภายนอกอันโหดร้าย ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงทำให้ผมรักภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่แรกเห็น และมันก็ยังคงติดอยู่ในใจของผมมาได้จนถึงวินาทีนี้ครับ และนี่ก็คือ สิบ ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของ Filmment นะครับ หากใครฟังจบแล้วชอบหรือไม่ชอบเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ หรือจะลองจัดอันดับของตัวเองในช่องคอมเมนต์ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Filmment ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ